เอาละวันนี้จริงวันนี้ติว ตรีโกณแบบเยอะมากนะ นักเรียนม.5 เอาละ ข้อนี้เนี่ยแซฟครั้งที่2ปี65เนาะแก้ไขตรงมุม A หน่อยนะครับเป็นมุม A อยู่ระหว่าง0องศากับ90องศานั่นเองเขาถามว่าคอสของมุม90ลบ A เท่ากับ เท่าใดนะเรามีขั้นตอนในการทำมุมในลักษณะแบบนี้ อยู่2ขั้นตอนแยกให้ออก1คือการตรวจสอบว่าอยู่ quadrant ไหน อยู่ quadrant ใด1อยู่ quadrant ใด ใช้ซานตาคลอสใช้ซานตาคลอสแปลว่าอะไรครู ซานตาคลอสนะครับซานตา ใช้ซานตาคลอสบอกเครื่องหมายก่อน บอกเครื่องหมายบอกว่าอยู่ quadrant ใดด้วย นะครับเป็นยังไงครูซานตาคลอสของครูเนี่ยจริงๆนี้ครับ จริงๆแล้วเราแบ่งพิกัดฉากออกเป็น4ส่วนด้วยกันเนาะเราเรียกสิ่งนี้ว่า quadrant ที่1 quadrant ที่2 quadrant ที่3 quadrant ที่4นะครับแล้วแน่นอนว่าเครื่องหมายของมันจะเป็นบวกบวกนะครับก็เอาอย่างนี้แล้วกันขออนุญาตเขียนซานตาคลอสเลยเพราะว่า เป็นแค่ ตัวบ่งบอกว่าแต่ละตัวนั้น มีค่าเป็นบวกตอนไหนบ้างนะครับตอนนี้ครับซานตาคลอสจะเป็นตัวช่วยบอกเรามากๆเลยอย่างนี้ครับ ซนก็คือไซน์นี่แหละนะครับ ไซน์แล้วส่วนกลับของมันจะอยู่ใน quadrant ที่2จะเป็นบวกนะครับอันนี้อนะคือทุกฟังก์ชันจะเป็นบวกหมดเลยทั้ง6เลยนะซานตานะอันนี้คือ tan tan กับ cot จะตกใน quadrant 3 tan กับ cot จะเป็นบวกนะครับ cos ก็คืออยู่ใน quadrant ที่4 quadrant ที่4จะเป็นบวกเฉพาะ cos และก็ส่วนกลับของเขาคือ sec นั่นเองดังนั้นถ้าเราเดินทางของมุมไปตกอยู่ใน quadrant ที่3อย่างเงี้ยจะมีเฉพาะ tan กับ cot ที่เป็นบวกนอกนั้นเราต้องออกมาเป็นลบนะครับอาทิเช่น cos ของ2เอาเนี่ย cos ของ180บวกกับ เทต้าอะไรเงี้ย เราจะเห็นว่ามันเลย180มามันเลย180มานิดหนึ่งหยุดตกเลยได้3ค่านี้จะออกมาเป็นลบก่อน เนี่ยคือต้องบอกเครื่องหมายได้ก่อน เราทำซานตาคลอสเพื่อบอกเครื่องหมายนะครับถ้ามันยังตกอยู่ S หรือ sin อย่างเงี้ยมันจะเป็นบวก แต่ถ้าไม่มีชื่อมันก็ติดลบไปเลยติดลบไปก่อนนะครับเราจะต้องเอาเครื่องหมายมากรอนก่อนจะคำนวณอย่างอื่นนะครับไม่งั้นเด็กๆจะลืมทุกอย่างเพราะว่าถ้าไปคำนวณทีหลังมันจะ หาไม่เจอเลยล่ะว่าต้องไปเริ่มต้นตรงไหนนะครับดังนั้นต้องทำทีละ step คือ1ใช้ซานตาคลอสบอกเครื่องหมายก่อนโดยการดูว่าเขาอยู่ quadrant ไหนนะครับแล้วซานต้าจะบอกเองว่า เขามีค่าเป็นบวกหรือลบนะครับโอเคพอเราจบ quadrant แล้วเรียบร้อยเครื่องหมายเรียบร้อยแล้วนะเราจะไปดูที่ค่าของเขามี2อย่างนะครับค่าเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยน มี2อย่างคือเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปว่าอะไรครูเปลี่ยนไปว่าเขาจะมีคู่ของเขาอยู่เรียกว่าคู่ชีวิตเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จักกับ คู่ของเขาซึ่งทุกคนก็คุ้นเคยแหละแต่ว่าอาจจะไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นคู่กันและกันและมีความหมายแบบนี้ก็คือไซน์นะครับไซน์จริงๆแล้วเขามีคู่ของเขาคือ โคไซน์ครับโคไซน์คืออะไรครู ไซน์จะมีคู่กับเขาก็คือโคไซน์คือ cos ครับ cos ชื่อเต็มๆก็คือโคไซน์นะครับ คือมีคำว่า co แปลว่ามีส่วนมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับคำว่าไซน์ครับ จริงก็คือสามารถใช้แทนกันได้เลยนะครับ ใช้แทนกันได้เมื่อเขียนในรูปของ90บวกหรือลบก็ได้นะมุมเซตานะหรือ270บวกหรือลบมุมเซตาอันนี้ใช้ แบบไปกลับได้เลยนะเป็นมุมเล็กลงมาทันที นะครับแต่ต้องดูเครื่องหมายก่อนนะที่จะมาถึงขั้นตอนที่2ได้ต้องดูเครื่องหมายก่อนนะครับ อันอื่นก็เหมือนกันนะครับ tan คู่ของเขาก็คือ cot คือ cotangent แล้วก็ sec ก็คือ cosec นะครับเห็นไหมครับไปแล้วกลับเขาคือเป็นคู่กัน co แปลว่ามีความร่วมมือ cooperation ก็คือการร่วมมือกัน co-union ก็คือร่วมแรงร่วมใจกันทำงานอะไรบางอย่างดังนั้นเขามีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคำว่า co นะครับทีนี้ เราต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนจากไซน์เป็น cos นะครับแล้วมุมจะเล็กลงอ่ะแต่ต้องดูเครื่องหมายก่อนเน้นอีกรอบก่อนทีนี้ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นยังไงครูเป็นแบบนี้ครับถ้าเราเขียนในรูปของ180หรือ360อะไรอย่างนี้นะครับบวกหรือลบก็ตามมุมเซตาอย่างนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับใช้ฟังก์ชันเดิมเลยมุมเล็กลงทันทีแต่ต้องดูเครื่องหมายก่อนเน้นเป็นรอบที่18แล้วนี่ คือต้องพูดตลอดว่าทุกคนจะรีบเร่งมาเปลี่ยนตรงนี้เพราะว่ามุมมันเล็กลงก็ดีใจด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันจะผิดเพราะว่าไม่ได้เช็คเครื่องหมายด้วยซานต้าคอสก่อนนะครับอ่ะงั้นเราลองใช้ก่อนเพราะว่า จริงๆโจทย์ข้อนี้ง่ายมากแต่ว่าบังเอิญวันนี้สอนแบบม.5 แบบจริงจังมากนางจะไป AFS <laughs> ไปใน22นี้เนาะโอ้ยังไงก็ถึงได้ทุนในทันทีทันใดมากนะเอาเถอะก็เดินทางอย่างว่องไวครูก็อาจจะเป็นคนแนะนำอะไรบางอย่างให้รีบจบหน่อยอะไรเงี้ยนะ คือไม่งั้นก็จะไม่ได้ไปเอาล่ะมี2ขั้นตอนนะครับนี่อันนี้คืออะไร cos 90ลบ a เอาอย่างงี้ขั้นที่1อยู่ quadrant ใดดูเลเซอร์เลยนะครับ90ลบ a 90ลบ a เป็นยังไงครับอย่าเดาเองนะ90คือเดินตรงไป90สีเขียวก่อนลบ a คือลบมาถอยมาตรงนี้ครับนี่ a หน่วยดังนั้นมุม90ลบ a คือตรงนี้ครับ จริง คือการที่เราเดินทางแบบทวนเข็มนาฬิกาเราจะวัดมีเครื่องหมายเป็นบวกครับ วันแรกที่อาจารย์ท่านสอนวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยจะเป็นบวกทางนี้นะ ส่วนการโยตามเข็มนาฬิกาจะมีทิศทางเป็นลบเท่านั้นเองงั้นค่าของมุมจะไม่ได้มี มันไม่ใช่แบบค่าที่แบบต้องหักล้างกันอะไรอย่างเงี้ย คือจะต้องบอกว่าค่าเป็นลบเนี่ยแค่ทิศทางการเดินของเขาเฉยๆนะมุมอะมุม 30 องศาอะไรเงี้ยกับมุมลบ 30 องศานี่คือขนาดเท่ากันนะครับ แต่แค่เขาเดิน ตามเข็มกับทวนเข็มเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นเอาใหม่นะ 90 เดินไป 90 เป็นบวกนะครับ เดินไปแล้วลบออก A ก็เดินถอยหลังมาแค่นี้แหละครับ นี่เนี่ยมุมที่วัดจากศูนย์มาเนี่ยเรียกว่า 90 ลบ A พูดแค่นี้แหละงั้นตกอยู่ในข้อนั้นที่1นะครับโอเคเครื่องหมายเป็นบวกจริงๆคุณควรจะเขียนบวกก่อน จะได้ผ่าน step แรกคือไซตาคอสนะครับ next step ก็จะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ถ้าเราเขียนแบบนี้ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ จาก cos เปลี่ยนเป็นไซน์นะครับ ก็เมื่อกี้ควรจะเขียนอย่างนี้ครับ บวกแล้วก็เปลี่ยนเป็นไซน์อะไรครับไซน์ a อย่าลบ a นะไซน์ a เฉยนั้นคำตอบก็คือ ตอบข้อ1นะครับ คืออันนี้มันง่ายแต่ถ้า จริงๆแล้วเขาน่าจะออกได้ยากกว่านี้อีกมีไหม ไปดูดิเออโอ้ยก็ยังง่ายอยู่นะครับ นี่อย่างเช่นข้อ60อย่างเงี้ยครับโอเคเลยโอเคเลยเอาจบแล้ว นี่ข้อ60นี่โอเคเลยเพราะอะไรรู้ไหม ข้อ60โอเคนะครับ เพราะว่า มันทำให้เราต้องบวกลบเลขหน่อยนึงอะไรเงี้ย ในการหามุมต่างๆใดๆนี่ข้อ62ก็เหมือนกันนะครับ เอาละเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ เอาเป็นว่า ให้ทุกคนลองทำข้อ59ต่อเนื่องนี่แหละนะ เป็นการในแซดครั้งที่2665เขาเล่ามาเราก็เขียนตามนะครับ นี่มุมเซตาอีกแล้วเปลี่ยนเป็น A นะครับ นะเดี๋ยวจะงงจริงๆเรานิยมใช้เซตาแต่พิมพ์ A อาจจะง่ายกว่าก็คนพิมพ์ครูก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นตัว A นะครับ เป็นมุม A แล้วกันอยู่ระหว่าง0ถึง90 ก็คือมุมเล็กนั่นเอง เด็กครับเราบวกลบอย่างนี้นะครับ อันนี้จะไวหน่อยเพราะว่าอันนี้90ลบ A เป็น มุมอยู่ควอดแรนต์ที่ 1 เป็นเครื่องหมายบวกครับ เขียนในรูป 90 เราเปลี่ยนเป็น cos A ครับ จบแล้ว อันนี้ใส่วงเล็บไว้จะได้รู้ว่าตัวเองทำเครื่องหมายบวกเฉยๆนะครับ ส่วนอันนี้ cos ปกติก็ cos ไปลูกอย่าไปทำอะไรเขา นี่เนาะ ต่อไป tan กำลังสองก็ถ้าใครไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นไซน์กำลังสองกับ cos กำลังสองก็เห็นว่าพจน์แรกมันตัดกันได้แหละ คือตัดอะไรบ้างครูก็ตัดนี่เลย ตัดอะไรบ้างครับ ตัดตรง cos นี่แหละนี่เหลืออันแรกก่อนเครื่องหมายบวกนี้นะ สุดท้ายแล้วเหลือไซน์กำลังสองเชื่อเถอะว่ามันจะต้องตอบหนึ่งแน่ๆเลย อย่าเดาไปเองนะครับบางทีมันมีสูตร cos 2a อยู่ในนี้อยู่นะ อย่าเพิ่ง อันนี้ครูแค่แบบ แค่มโนไปเองเฉยครับ โอเค ทีนี้หลังเครื่องหมายบวกเรามาดูซิว่า อันนี้ไซน์ a เฉยๆว่าไป cos 90ลบ a cos 90ลบ a อยู่ไหน 90ลบ a อ๋อก็ยังอยู่ข้อนั้น1นะครับเอาอย่างนี้เขียนเครื่องหมายบวกหน่อยจะได้รู้ว่าเราเช็คมุมเช็คเครื่องหมายแล้วเรียบร้อยนะครับแต่cos เรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เขียนรูป90เดี๋ยวจะ cos เป็นภรรยาของเขาคือไซน์ a เด็กครับถ้าไม่ถนัดไม่ต้องเขียนเครื่องหมายลบบวกนี้ก็ได้นะแต่อันนี้ครูสื่อสารว่าครูคิดแล้วนะ ทีนี้พอแทนทุกคนก็อาจจะเขียนเป็นไซน์ส่วน cos กับเศษเป็นส่วนเลยนะครับ กำลัง 2a ส่วนด้วยไซน์กำลัง 2a นะครับทีนี้ไซน์ก็ตัดกันเด็กๆก็จะเหลือ cos กำลัง 2a โหกูเดาแม่นมากคือมันก็จะเป็นเอกลักษณ์นั่นเองนะครับไซน์กำลัง 2a บวก cos กำลัง 2a ได้1เสมอนะครับก็ต้องตอบ ตัวเลือกที่2โอ้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเด็กไม่ต้องทำละเอียดอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ช่วงนี้เราละเอียดก่อนเพราะว่าบางคนก็ลืมตรีโกณมิติแล้วนี่ครูพูดถึงข้อ60นั่นเองว่ามุมมันใหญ่หน่อยสามารถคำนวณได้สนุกสนานเชียวข้อนี้ยังไงครับ จริงๆถ้าใครคำนวณแบบไม่เข้าจังหวะนี่ผิดแน่นอน ยังไงครับ ซานตาคลอสกับ co-function ต้องมาแล้วนะ แล้วแต่บุคคลนะครับเอามาดูก่อนไซน์220อยู่ไหนแน่นอนทุกคนครับเขียนเลขง่ายๆแบบ90 180 270เห็นแล้วล่ะว่ามัน270อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่นี่ อยู่ quadrant 3นะครับอันนี้ก่อนนะ อยู่ Q3 ครับอยู่ Q3 ไซน์เป็นอะไรลูก ซานตาคอสจำได้ไหมซานตาคอสเอาอีกรอบหนึ่งแซนอันนี้ไซน์เนาะตาแซนก็อนะ แซนตานะตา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  ตาก็คือ tan นั่นแหละแล้วก็ cos นะครับซานตาคอส แต่เนี่ยเห็นไหมสีเขียวนี่ก็คือไซน์210 องศามันตกใน quadrant ที่3นะครับ ดังนั้นไม่มีไซน์อยู่ในนั้นเลยมีเฉพาะ tan กับ cot เท่านั้นที่เป็นบวกดังนั้น วงกลมสีเขียวๆติดลงไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมาหาทีละชิ้นให้ดูก่อนนะครับนี่แต่จริงๆถ้าคล่องแล้วก็ไปไวได้เลยนะครับแต่นี้เผื่อบางคนเพิ่งจะเริ่มเห็นนะครับขออนุญาต เขียนทีละตัวนะครับเพราะเริ่มมาเลยเนาะปีนี้ล่าสุดปีก่อนนี้ยังไม่เข้าขั้นขนาดนี้เลย เริ่มยากแล้วไอ้แสกเนี่ย คือแบบตอนแรกก็ยังเบาบางอยู่อันนี้ <coughs> เริ่มหนัก เอางี้เมื่อกี้ครูพูดว่ามันจะต้องติดลบก้อนดีมากครับ แล้วไงต่อครูทีนี้เราทำเทคนิคของเรานี่ไม่ต้องเยอะอื่นเขานะครับตรงนี้ใครชอบแบบเปลี่ยนเป็น co-function ก็เปลี่ยน ถ้าใครไม่ชอบก็เขียนง่ายๆครับ180บวกอะไรลูก บวก30 คิดเยอะมากบวก30เห็นไหมครับมันคือไซน์อะไรลูก180บวก30แปลว่าเราต้องเปลี่ยนไหมครับไม่ต้องเพราะว่าไม่ได้เขียน90กับ270ใช่ไหมลูกนั้นมันยังคงสถานะเป็นไซน์อยู่ดีดีมากแต่เครื่องหมายลบนะ เล็กลงไหมมุมเล็กลงสิเป็น30นะครับง่ายขึ้นไซน์30คือเศษ1ส่วน2ทุกคนครับได้ลบเศษ1ส่วน2นั่นเองอันแรกอ่ะ คุณลองหัดทำดูนะครับอันนี้มันจะเร็วหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องเขียนรายบรรทัดไง จริงๆถ้าเป็นครูครูก็แบบที่ต่างเอาได้เลยแต่ว่าอันนี้ต้องพยายามอธิบายให้ช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคอันแรกจบแล้ว ต่อไป cos 300อยู่ที่ใดครูเร็วนะครับทีนี้ครูจะไม่ได้ทดมากดูตามไม่ทัน300อยู่นี่เนาะ300อยู่นี่อยู่ quadrant ที่4เครื่องหมายเป็นบวกนะครับครูเขียนบวกเลย แล้ว300ครูเขียนยังไงครับเด็กๆครับเด็กๆชอบ270ไหม ถ้าไม่ชอบครูก็จะเขียนอีกแบบนึงถ้าชอบ270บ้างดีกว่าเนาะให้มันดูตื่นเต้นเร้าใจ ครู ผมทำไมผมปวดหัวถ้าทุกคนรู้สึกปวดหัวใช้360แล้วลบออก60ได้ เข้าใจแต่ครูอยากให้เห็นหลายๆแบบก็เขียน270ครูหมายความว่าครูจะเขียนตรงนี้ครับ cos 270บวกกับอีก30นี่ครูอยากจะเปลี่ยนบ้างเป็น co-function นะครับ ยังไงครูก็เปลี่ยนจากเป็น cos เป็น sin ครับ sin อะไรครับ30เรามีเครื่องหมายยังมีแล้วจบแล้วเอาใหม่ถ้าทุกคนไม่ชอบไม่เป็นไรอย่างนี้ครับ เอาใหม่นะทุกคนไม่ชอบ270ใช่ไหมครูยินดีเขียนให้อีกแบบนึงทุกคนอาจจะ เฉลิมฉลองกันก็ได้อ่ะ300ทุกคนอาจจะชอบ360ลบ60ไหมลูกได้ครูเขียนแบบนี้เนาะอันนี้1แล้วเนาะมาดูอีกแบบครับเท่ากันลูกมีค่าเท่ากันเลย เลือกเอาสักอย่างเนาะอย่าเอา2อย่างนะเครื่องหมายบวกเรียบร้อยแล้วเนาะ อย่างนี้ครับทุกคนครับไม่ได้อยู่ในรูปของ90กับ270เลยแสดงว่าใช้ฟังก์ชันเดิมเขาฟังก์ชันเดิมเขาชื่ออะไรครับ cos อย่าลืมเอาเครื่องหมายบวกมาด้วย cos อะไรลูกมุมเล็กลงคือ60จบแล้วครับยังไงไซน์30กับ cos 60มีค่าเท่ากันลูก เอาสักอย่างเนาะเอาสักอย่างอันนี้อธิบายทั้งสองอย่างเลือกเอาอย่างเดียวนะลูกในห้องสอบไม่ต้องทำทั้งสองอย่างนี้ อันนี้อยากทำให้เห็นเฉยๆว่าเลือกเลยถ้าเราแบบมั่นใจพอมันถูกนะครับขออนุญาตเลือกหนึ่งอันก็คือ ครูยังคิดว่าอันนี้อยู่นะครับไซน์30องศานะครับเอาอย่างนี้ขีดเครื่องหมายเท่ากับไปเลยแล้วกันเนาะเครื่องหมายมันเป็นบวกอยู่แล้วไหม เป็น1/2นะครับไม่ว่าจะเป็น cos 60หรือไซน์30ก็ตามตัดตอนการแรกเรียบร้อยไปโลดงั้นคำตอบของเราอยู่ที่อันสุดท้ายครับว่าไซน์420เท่าไหร่ครู อันนี้ตัดทิ้งไปแล้วนะลบ12กับ12อ่ะ420ทำไงดีครู มันเลยใช่ไหมเลยไปกี่รอบครับอันนี้360แล้วนะเป็นวงกลมเนี่ย360แล้วเนาะ360เลยไปอีกเท่าไหร่ครับ60เหรอ360บวกอีก60ได้อยู่เห็นไหมง่ายๆแสดงว่ามันเลยจาก360ตรงนี้ไปอีก60นะครับตรงแค่นี้ มันก็ยังอยู่quadrant ที่1ครับนี่คือ420เอามาอีกรอบนะ เร็วไหมล่ะ ก็เราเดินให้ไวหน่อยนะครับ360แล้วก็บวกอีก60จบแล้ว ก็420แล้วนะลูก อยู่ในquadrant 1ค่าไซน์เป็นบวกงั้นกูเขียนใหญ่ๆก่อน แต่ทุกคนจะได้รู้สึกง่ายจะเหลือเกิน เอาไปว่าเตรียมตัวตอบอย่างนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ โอ้พื้นที่ทดเยอะมาก อ่ะเขียนบนสีเหลืองๆนี้นะคำตอบเรา ตั้งอกตั้งใจตั้งอกตั้งใจเอาคำตอบไปเลยครับ อ่ะตั้งใจดีๆไซน์420ครับเมื่อกี้ครูพิจารณาเครื่องหมายก่อนนะมันอยู่ใน quadrant ที่1คือ360แล้วก็มาวนอีกหน่อยหนึ่งคือตืดอย่างนี้เนาะ420อยู่ quadrant 1นะครับ ก็เป็นบวกอ่ะเครื่องหมายบวกมาแล้วเด็กๆน่าจะชอบ360นะครับครูก็ไม่ขัดใจบวกด้วย60นะครับเอาที่เราชอบเนาะ แล้วเด็กๆก็บอกว่ามันไม่ได้เขียนในรูป90กับ270เอาฟังก์ชันเดิมมันก็คือไซน์แต่เอาเครื่องหมายบวกมาด้วยก็ไม่ต้องเอาแล้วก็ ไซน์มุมเล็กลงไซน์60ไซน์60ได้เท่าไหร่ลูกไซน์60ได้ square root 3ส่วน2นะครับเครื่องหมายเป็นบวกนะครับเห็นไหมเขาลวงเราเยอะอยู่นะมีลบด้วยนะงั้นเด็กๆต้องตอบให้ถูกเป๊ะเลยอะครับถึงจะได้คะแนนก็คือตอบตัวเลือก3นะครับใครอยากจะไปค้นในอินเทอร์เน็ตก็ก๊อปปี้รูปนี้ไปค้นได้หมดแล้วเหรอโอ้โหอยากจะทำต่ออยู่เลยจะบ้าเหรอ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อันนี้อะไร อ่ะยากสุดๆนะ63นี่ใครเอามาใส่ครูเองเหรอ ทุกคนบางทีครูอยากให้มันครบ จำนวนข้อครูก็เอาใส่เฉยๆนั่นนี่ครูรู้สึกมันเป็นแผลไปแล้วเอาเป็นว่ายาวแล้วคลิปเราดูดีๆเนาะ